เราไปฟังเสียงเพราะๆจากคุณพลอยกันเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีค่ะ ช่วยกันลองโบกไม้โบกมือได้นะคะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันหายไปเมื่อไหร รักเอ่ยอยู่ไหนโปรดกลับมาที่ตรงนี้ ไม่มีเธอแล้วใจของฉันไม่ค่อยดี หัวใจดวงนี้ มันคอยเรียกหาเธอ สุดขอบฟ้าหรือว่าที่ตรงไหน จะตามไป ให้เจอเธออีกครั้ง อยากให้รักขึ้นมาหา จะตามรักขึ้นมาสู่หัวใจ แต่ไม่รู้จะได้เจอเมื่อไร เธอเคยรู้บ้างไหม ไม่มีวันไหนที่คนนี้ จะไม่คิดถึงเธอ ฟ้าที่ตรงนี้มันไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน ทุกคืนก่อนนอนบอกกับดาวว่าคิดถึง ขอเพียงได้พบได้บอกรักสักครั้งหนึ่ง ให้ใจได้ซึ้ง กับรักที่หายไป อยู่ที่ไหน รู้ไหมฉันตามหา โปรดกลับมา มาเจอกันอีกครั้ง อยากให้รักขึ้นมาหา จะตามรักขึ้นมาสู่หัวใจ แต่ไม่รู้จะได้เจอเมื่อไร เธอเคยรู้บ้างไหม ไม่มีวันไหนที่คนนี้ จะไม่คิดถึงเธอ อยากให้รักขึ้นมาหา จะตามรักขึ้นมาสู่หัวใจ แต่ไม่รู้จะได้เจอเมื่อไร เธอเคยรู้บ้างไหม ไม่มีวันไหนที่คนนี้ จะไม่คิดถึงเธอ จะตามรักขึ้นมาสู่หัวใจ แต่ไม่รู้จะได้เจอเมื่อไร เธอเคยรู้บ้างไหม ไม่มีวันไหนที่คนนี้ จะไม่คิดถึงเธอ
ขอบคุณนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะว่าสงกรานต์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเหรอคะ แต่ดีแล้วค่ะเพราะเราพร้อมที่จะมาโชว์ความสนุกให้กับวันสงกรานต์นะคะ ก็เรายังมีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะ ตอนนี้เขาก็รออยู่ข้างเวทีแล้วนะคะ รู้ไหมเอ่ยใคร ขอเสียงเรียกนายกล้าหน่อยได้ไหมคะ1 2 3ออกมาเร็วๆ โอเค นายกล้าออกมาเร็วๆค่ะ โอเค ขอเชิญพบกับพี่ท็อปจรณนะคะ
ขอเชิญดาราท่านอื่นๆนะคะจากละครเรื่องชาติพยัคฆ์ขึ้นมาด้วยเลยนะคะ
เพราะมากครับ ครับผม เชิญครับ
ทั้งน้องมิวอโปแล้วก็บอยด้วย
ครับผมเชิญครับ
คุณพลอยสวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
เชิญ
โอ้โห
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะโอ้มีหมีด้วยแฟนคลับโอ้โห
ละครชาติพยัคฆ์นี่ได้ข่าวว่าเนื้อหาเข้มข้นมาก มีคติสอนใจด้วยใช่ไหมครับ ให้รักชาตินะครับ
ไม่ใช่แค่เนื้อหาครับผม
อยากให้
สีผิวก็เข้มข้นครับผม
<laughs>
นี่เข้มกันไปหมดเลย
นักแสดงนะครับเป็นตัวแทนพระนางแล้วกันนะครับ พูดถึงความรู้สึกที่ได้แสดงละครเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็จริงๆละครเรื่องนี้เป็นละครที่สอนใจแล้วก็ปลุกจิตสำนึกให้กับตัวผมเองแล้วก็คนที่ดูด้วยนะครับ
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกเราดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่เราได้เป็นคนที่ถ่ายทอดบทกล้า เพื่อให้คนดูเนี่ยได้รู้สึกว่าคนคนหนึ่งซึ่งลำบากแล้วก็เจอกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตเนี่ย แต่ทุกครั้งเขายังก้าวต่อไปแล้วก็มีความหวังที่จะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคนที่ดูละครเรื่องนี้แล้วก็ได้เห็นกล้าในชาติพยัคฆ์เนี่ยจะทำให้ตัวเองได้มีแรงใจแรงกายที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไปครับ
ค่ะ โอ้โห ต้องขอเสียงปรบมือตอบพระเอกมาก
พระเอกจริงๆนะครับ
คุณแม่ภูมิใจในตัวลูกชายไหมคะ
โอ้โห
ขออนุญาตแตะอ่างนิดนึงแหม
พระเอกทั้งนอกจอในจอเลยนะครับ
เอ๋นะคะ วันนี้ก็ต้องขอเสียงปรบมือนะอีกครั้งนะคะให้กับทีมนักแสดงจากชาติพยัคฆ์นะคะ
ครับผม
แหมแต่ว่าเดี๋ยวยังอยู่กับเราต่อในช่วงท้ายรายการนะคะส่วนตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้านะคะ
ครับผม ใช่ครับ
กับช่วง Rising Star มาพบกับวง Blue Shade ค่ะ